สวัสดีค่ะ ขมิบทิพย์ แชนแนล ค่ะ วันนี้เราเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ นานมากแล้วที่ไม่ได้นะคะ มาพูดให้ฟังหรือแม้กระทั่งอัดคลิปลง YouTube เลย เพราะว่าไปทำช่องอื่นหลักๆเลยก็เป็นช่องข้างล่างที่อยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือไปทำช่องที่เขาเรียกว่ามีรายได้เยอะๆก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเยอะมากนะคะ หลายคนอาจจะรู้หรือหลายคนอาจจะเขาเรียกว่าประสบปัญหากับด้านการเงิน เพราะฉะนั้นเลยดิฉันขมิบทิพย์เองก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน วันนี้ไม่มีความรู้อะไรมาทดสอบนะคะ แต่ว่าเป็นการทดลองกล้อง DJI pocket ทู นะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่ในราคา สองหมื่น เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็เลยลองทดสอบดูนะคะ มุมของการถ่ายกล้องเล็กๆตัวหนึ่งเท่า ไฟแช็กอะฮะเล็กๆ ก็เลยอยากรู้ว่าเขาถ่ายได้ดีแค่ไหนนะคะ นี่นี่คือสภาพ บ้านเนาะ แล้วก็ มันก็มุมกว้างอยู่นะเนี่ย ยื่นสุดแขน ลองยื่นสุดแขนดูก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันมันทำให้เรารู้สึกดีก็คือมันมันเป็นกล้องที่เล็กมากแล้วก็พกพาสะดวก แต่ว่าคุณภาพหลังจากนี้ไม่แน่ใจว่ายังไง แต่ว่าก็ต้องลองดูก่อน อันนี้ใช้โหมดโฟกัสหน้านะคะ อันนี้มันกล้องมันเลื่อนตามเองนะ เนี่ยกล้องมันเลื่อนตามเอง มันโฟกัสหน้าเรา เราไปทางไหนมันก็จะโฟกัสตามนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ก็ดีนะคะ เดี๋ยวลองใช้เป็นระยะระยะไปละกันนะคะ เพิ่งถอยมาใหม่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ